เทคนิคการประชุมเชิงปฏิบัติการ การประชุมคณะกรรมการ การประชุมหมายถึงคณะบุคคลที่มารวมกันโดยมีการนัดพบเพื่อปรึกษาหารือในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือหลายเรื่องเพื่อประโยชน์ต่อการบริหารองค์กร รูปแบบของการประชุม การประชุมเป็นงานสำคัญของผู้บริหารทุกระดับ เป็นแหล่งสำคัญที่ผู้บริหารแสดงถึงความสามารถของการเป็นผู้นำในการดูแล กำกับควบคุมงานในความรับผิดชอบงาน การประชุมเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ การประชุมเพื่อประโยชน์ในการดำเนินการของหน่วยงานหรือองค์กร มีหลายรูปแบบ การประชุมแต่ละรูปแบบมีลักษณะเฉพาะและมีประโยชน์เฉพาะงานต่างๆ กันดังนี้ 1. การระดมความคิดเห็น เป็นการที่สมาชิกของที่ประชุมช่วยแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเวลาจำกัดให้ได้ปริมาณความคิดเห็นที่ต้องการ โดยที่ยังไม่คำนึงถึงคุณภาพและคุณค่าของความคิดเห็นนั้นๆ ใช้ในกรณีรวบรวมความคิดเห็นจากสมาชิกทุกคนให้ได้มากที่สุดในเวลาที่จำกัด เพื่อนำไปเลือกสรรต่อไป 2. การประชุมปรึกษาหารือ เป็นการประชุมกลุ่มใหญ่หรือกลุ่มเล็กก็ได้ ที่มีความสนใจร่วมกัน ประชุมและตกลงร่วมกัน ใช้ในกรณีกลุ่มซึ่งมีความสนใจอภิปรายในขอบเขตทางด้านเทคนิคเฉพาะตน การวางแผนพัฒนา 3. การประชุมระดับหัวหน้า เป็นการประชุมผู้บริหารระดับต่างๆ ขององค์กร ใช้ในกรณีกำหนดนโยบาย วัตถุประสงค์ แผนกลยุทธ์ในการศึกษา วิทยากรรับเชิญ การอภิปรายแบบมีส่วนร่วม การประชุมเชิงปฏิบัติการ และอื่นๆ การคัดเลือกเจ้าหน้าที่ หรือคัดเลือกตัวแทน และการฝึกอบรม เป็นต้น 4. การประชุมคณะกรรมการ เป็นการประชุมกลุ่มย่อยที่ได้รับการเลือกเป็นตัวแทนขององค์กร เช่น คณะกรรมการบริหารจัดการความรู้ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งหรือได้รับการมอบหมายให้พิจารณาดำเนินการในเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะ อาจจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยอีกก็ได้ การประชุมรูปแบบนี้ใช้ในกรณีเป็นตัวแทนขององค์กรประชุมระหว่างปี การจัดงานพิเศษบางอย่าง ศึกษาปัญหาและให้ข้อเสนอแนะฝ่ายบริหาร เป็นต้น 5. การอภิปราย เป็นการที่สมาชิกตั้งแต่สองคนหรือมากกว่าพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการ พิจารณาหัวข้อที่น่าสนใจร่วมกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความคิดเห็น ค้นหาทางเลือก วางแผนปฏิบัติ มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกแต่ละคนหรือระหว่างกลุ่ม ใช้ในกรณีวินิจฉัยสำรวจหาแนวทางแก้ปัญหา การสร้างแผนปฏิบัติ การสร้างทักษะภาวะผู้นำและอาจใช้ในรูปแบบของการฝึกอบรม 6. การอภิปรายแบบมีส่วนร่วม เป็นการอภิปรายที่ทุกคนมีโอกาสที่จะแสดงความคิดเห็นได้ ใช้ในกรณีที่อาจมีการอภิปรายหลังจากที่วิทยากรพูดจบแล้ว หรืออภิปรายรายกลุ่ม หรือฉากภาพยนตร์ เป็นการวัดมติมหาชนหรือปัญหาข้อขัดแย้ง เป็นต้น 7. การประชุมสัมมนา การประชุมสัมมนาจะดำเนินการอย่างเป็นทางการ มีกำหนดการ แบบแผนที่แน่นอน มีคณะผู้รับผิดชอบดำเนินการ มีหัวข้อเรื่องที่ชัดเจน มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้าร่วมสัมมนา บรรยายหรืออภิปราย เสนอผลงานในรูปแบบต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์แก่ผู้เข้าร่วมประชุม หรือเพื่อกระตุ้นความคิด ซึ่งเป็นการศึกษาระดับลึกภายใต้การนำของผู้เชี่ยวชาญ 8. การประชุมทีมงานภายในหน่วยงาน เป็นการประชุมพบปะเพื่อปรึกษาหารือกันในหน่วยงานเป็นภายใน เพื่อมอบหมายงาน เป็นการประชุมเพื่อประโยชน์ทางการบริหารงานเฉพาะแต่ละหน่วยงานเกิดขึ้นในทุกหน่วยงานเป็นปกติซึ่งเป็นการเรียกประชุมโดยหัวหน้าหน่วยงานหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย
9 การประชุมแบบกลุ่มย่อย การประชุมแบบนี้เป็นการประชุมกลุ่มย่อยที่ค่อนข้างชัดเจนมาก หรือจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมมีจำนวนมาก จะแบ่งเข้าประชุมเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่ละกลุ่มจะต้องไปดำเนินการกระบวนการการกลุ่มเอง มีประธาน เลขานุการ ดำเนินการอภิปรายและศึกษาปัญหาเฉพาะเรื่อง เพื่อหาข้อยุติการกลุ่ม เมื่อได้แล้วนำผลเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ เปิดโอกาสให้ประชุมใหญ่ซักถามจนตกลงกันได้ ถ้าตกลงกันได้ก็เป็นที่พอใจยอมรับได้ งานนั้นก็ยุติ แต่ถ้าที่ประชุมใหญ่ยังไม่ยอมรับกลุ่มย่อยนั้นจะต้องนำไปพิจารณาศึกษาและนำข้อสรุปมาเสนอใหม่ 10 การประชุมแบบซิมโพเซียม เหมาะกับการประชุมทางวิทยาการ จะประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งอาจจะเป็นวิทยากรประมาณ 2 ถึง 6 คน การอภิปรายแบบนี้จะมีลักษณะของความเป็นทางการค่อนข้างมาก ฉะนั้นผู้อภิปรายจึงต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้าอย่างดี ผู้อภิปรายจะต้องเตรียมความรู้ในส่วนของตนที่รับผิดชอบตอนใดตอนหนึ่งที่ตนได้รับมอบหมาย ซึ่งการบรรยายในการอภิปรายแบบนี้ วิทยากรจะไม่ก้าวก่ายหรือซับซ้อนกับหัวข้อของวิทยากรท่านอื่น โดยวิทยากรและแต่ละท่านต้องเสนอแนวคิดที่ตรงประเด็นเป้าหมายให้มากที่สุด โดยแต่ละท่านจะใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 11 นาที 11 การประชุมทางไกล เป็นการประชุมโดยใช้เครือข่ายดาวเทียมหรือโทรศัพท์ทางไกล เหมาะกับการประชุมที่มีผู้เข้าร่วมประชุมจากหลายหน่วยงานและอยู่ในสถานที่ห่างไกลกัน หรือมีหน่วยงานประจำอยู่ในจังหวัดต่างๆ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้ใช้การประชุมรูปแบบนี้ในการประชุมกระทรวงมหาดไทยเป็นต้น รูปแบบของการประชุม 5 ประเภท 1. การประชุมเพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารเป็นการประชุมเพื่อทำความเข้าใจในความเปลี่ยนแปลงต่างๆขององค์กร 2. การประชุมเพื่อเร่งเร้าจูงใจ การประชุมเพื่อเร่งเร้าจูงใจและประกาศผลสำเร็จของงานเป็นสิ่งสำคัญในยามที่องค์กรต้องการรวบรวมพลังความมุ่งมั่นทุ่มเทของพนักงาน 3. การประชุมเพื่อรวมกันคิดสร้างสรรค์ การประชุมประเภทนี้เป็นการประชุมที่องค์กรต่างๆ ปฏิบัติกันอยู่อย่างสม่ำเสมอ และประยุกต์ใช้ได้ทุกๆระดับของการทำงาน การรวมกันคิดสร้างสรรค์ 4. การประชุมเพื่อรวมกันตัดสินใจ การประชุมในลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อองค์กร ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจแก้ปัญหา กำหนดกลยุทธ์ หรือกำหนดเป้าหมาย 5. การประชุมเพื่อสอนงานและฝึกอบรม เป็นการประชุมสืบเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานหรือติดตั้งระบบงานใหม่ เช่น การนำระบบคอมพิวเตอร์เข้าไปใช้ จำเป็นต้องมีการฝึกอบรมให้เข้าใจขั้นตอนและวิธีการใช้เครื่องอุปกรณ์ต่างๆ ขั้นตอนการประชุม 1. พิจารณาความจำเป็นในการประชุม 2. กำหนดวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ได้จากการประชุม 3. กำหนดตัวผู้เข้าประชุม 4. ร่างระเบียบและส่งวาระการประชุม 5. ปรึกษาผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการประชุมล่วงหน้า 6. การเตรียมสถานที่และเอกสารสำหรับการจัดเตรียมข้อมูลเอกสารก่อนการประชุม การเตรียมข้อมูลล่วงหน้าสำหรับให้ที่ประชุมพิจารณาถึงแม้จะได้จัดเอกสารสำหรับอ่านก่อนเข้าประชุมไปล่วงหน้าแล้ว แต่ก็ควรถ่ายสำเนาเอกสารนั้นๆ เพื่อไว้ในกรณีที่ผู้เข้าร่วมประชุมบางท่านไม่ได้นำเอกสารติดตัวมาในการประชุมและเพื่อภาพลักษณ์ของผู้จัดดูแลมืออาชีพ โดยเตรียมพร้อมทุกอย่างไม่ให้ติดขัด
ปัจจัยสำคัญแห่งความสำเร็จในการประชุม ปัจจัยแห่งความสำเร็จที่สำคัญเกิดจากการที่ไม่ได้อยู่ที่จำนวนผู้เข้าร่วมประชุม แต่จะต้องนำผู้มีทักษะความรู้ที่เหมาะสม และเป็นที่ต้องการให้อยู่ในห้องประชุม และสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนการประชุมทุกครั้ง ผู้ที่จะเป็นผู้นำการประชุมควรที่จะต้องกำหนดให้ชัดเจนก่อนว่าอะไรคือผลลัพธ์ที่อยากจะได้จากการประชุม เพื่อจะแบ่งความสำเร็จหรือผลลัพธ์ที่ได้จากการประชุมออกเป็นสองลักษณะได้แก่ ความสำเร็จเชิงพฤติกรรม และความสำเร็จที่ออกมาในรูปแบบผลลัพธ์ ความสำเร็จเชิงพฤติกรรมนั้น ก็คือการทำให้สมาชิกผู้เข้าร่วมประชุมได้ปรับเปลี่ยนวิธีการ แนวคิด พฤติกรรม ในระหว่างหรือภายหลังจากการประชุม ความสำเร็จเชิงพฤติกรรมนั้นเป็นสิ่งที่ผู้นำการประชุมจะต้องสังเกตเห็นด้วยตนเอง นั่นคือ เมื่อผู้เข้าร่วมประชุมเริ่มเห็นคล้อยหรือเห็นตาม หรือการปรับเปลี่ยนทัศนคติในระหว่างการประชุม ส่วนผลสำเร็จในรูปแบบผลลัพธ์นั้นจะต้องมีการกำหนดล่วงหน้าให้ชัดเจนก่อนประชุม คือ ภายหลังจากจบการประชุมแล้ว สรุป การนำประชุมที่มีทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผล ถือเป็นทักษะที่สำคัญของผู้นำในยุคปัจจุบัน เวลาในการทำงานของทุกท่านเป็นของมีค่า การประชุมถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งในการบริหารองค์กร ดังนั้นทักษะในการนำประชุมให้มีทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผล จึงเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้นำทุกท่าน